นวาน นวาน รอเดี๋ยวนวาน แล้วตอนนั้นเจ้าไปไหนมาน่ะ ข้าเป็นห่วงเจ้านะ ดูเหมือนเจ้าจะสู้ไป เจ้าคนเดียวต้องได้รับความลำบากไม่น้อย เดี๋ยวร้องไห้เลย น้องหวานอย่าร้องไห้ เป็นเพราะข้าไม่ดี ทำให้เจ้าทุกข์ใจ
เขาไม่ได้โทษท่าน ถ้าจะโทษก็ต้องโทษ ต้องโทษ
จะโทษก็โทษข้า เจ้าจะตีข้าจะด่าข้าข้าก็ยอม ขอเพียงเจ้าสบายใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ตีท่าน ด่าท่านมีประโยชน์อะไร
งั้นตอบข้ามาอย่าได้เสียใจไปเลยได้ไหมน้องวาน
ตวนเจิ้นฉุนเป็นห่วงลูกสาวอย่างจงหลิง กับคนที่ชื่ออาจือ ทางที่ดีให้ใช้คนแจ้งให้เขารู้หน่อย
ที่จริงเจ้าก็ผ่านไปที่บึงเสี่ยวจิ้งได้พบพ่อของพวกเราแล้ว
เขาเป็นพ่อของท่านไม่ใช่พ่อข้า ถ้าไม่ใช่กลัวท่านแม่เสียใจนะ ข้าจะไม่ไปพบเขา
เจ้าว่าไม่พบก็ไม่พบ ถ้าหากว่าเขามานะ ข้าจะช่วยเจ้ากันเขาไม่ให้เจ้าพบกับเขาอีกเลย
เขาก็ไม่มาหรอก
งั้นวันหลังค่อยว่ากัน ตอนนี้เรารีบเข้าเมืองไปหอฟันปิงตามหาผู้พี่ใหญ่ข้า
ฮะ ท่านจะไปคัดเลือกเป็นราชบุตรเขยจริงๆใช่ไหม
เออ ข้าเพียงแต่มาช่วยงานอื่น ข้าจะไม่เชื่อฟังคำสั่งของพ่อข้าที่ให้มาเป็นราชบุตรเขยที่ซีเซียหรอก
ท่านขัดขืนคำสั่งของพ่อ เขาไม่ทำโทษท่านเหรอ
เออถ้าเขาลงโทษข้าเขาก็จะหนีไป ข้าจะไม่อยู่ให้เจ้าต้องลำบากใจหรอก
หนีไปกับขัดคำสั่ง มันต่างกันตรงไหน นางเป็นถึงองค์หญิงสูงศักดิ์ ทำไมท่านไม่สนใจ
ข้าไม่เหมือนพ่อข้านะพบคนหนึ่งรักคนหนึ่ง
ท่านกับพ่อท่านต้วนเจิ้นฉุนก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
เออเออน้องวาน